ล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวสุนทรพจน์นะคะแล้วก็เปิดเผยว่าโลกหลายขั้วค่ะโลกยุคใหม่การจัดระเบียบโลกใหม่นี้นะคะที่มีแต่ความยุติธรรมค่ะท้ายที่สุดแล้วจะสำเร็จลงได้ด้วยดีค่ะนำทีมโดยรัสเซียแล้วก็มหามิตรเนี่ยนะคะหลายๆประเทศค่ะประเทศพันธมิตรต่างๆนะคะจะร่วมมือร่วมใจกันค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเชนค่ะเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะอนาคตที่ดีกว่าแน่นอนละค่ะโดยสำนักข่าว อาร์ ที ได้รายงานนะคะว่าปูตินไปพูดในงานประชุมเวทีความมั่นคงของโลกนะคะจัดขึ้นที่กรุงมอสโกเนี่ยแหละค่ะมีผู้เข้าร่วมตัวแทนมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกเลยนะคะเขาก็ได้กล่าวค่ะว่าระบบเก่าที่ไม่สมดุลนะคะมีการแสวงหาผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบนะคะแล้วก็จะกลายเป็นอดีตไปแล้วล่ะค่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ค่ะจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะรัสเซียเองนะคะจะรวมทั้งพันธมิตรเนี่ยค่ะจะสร้างโลกหลายขั้วนะคะที่เป็นการทำงานร่วมกันร่วมมือกันนะคะมอสโกเองเนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนมิตรประเทศหลายๆประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะหรือว่าประเทศที่เป็นมิตรกับรัสเซียเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ยังจะเชิญชวนสมาชิกใหม่ๆที่สนใจแล้วก็มีแนวความคิดเดียวกันเข้าร่วมด้วยนะคะเขาก็กล่าวค่ะว่าการร่วมกันนี้นะคะจะบรรลุแล้วก็สำเร็จได้ค่ะแล้วก็จะทำให้โลกมีความน่าอยู่มากขึ้นนะคะโลกที่ยุติธรรมค่ะลดการผูกขาดนะคะแล้วก็มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันด้วยความจริงใจ เสมอภาคกันนะคะรัสเซียเองก็มีพันธมิตรในภูมิภาคต่างๆทวีปต่างๆมากมายค่ะและปูตินเองก็ได้กล่าวขอบคุณพันธมิตรของเขาด้วยนะคะที่มีความจริงใจต่อกันค่ะรัสเซียเองให้ความสำคัญนะคะกับความมั่นคงความแข็งแกร่งแล้วรัสเซียเองเนี่ยก็มองตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์นะคะมหามิตรที่ใกล้ชิดอย่างจีนเนี่ยค่ะกอดคอกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะเป็นมิตรที่วางใจจริงใจต่อกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเอเชียค่ะในแอฟริกาแล้วก็ลาตินอเมริกานะคะก็เป็นมหามิตรกับรัสเซียมากมายทีเดียวละค่ะ บนข้อตกลงที่จะไม่ก้าวก่ายไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันแบ่งผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายแบบวินวินนะคะสกัดการเอารัดเอาเปรียบค่ะทั้งทางด้านพลังงานแล้วก็อาหารของโลกเลยนะคะซึ่งก็เป็นปัจจัยที่สำคัญทั้งนั้นเลยล่ะค่ะปูตินกล่าวว่าทางเลือกมากมายนะคะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแต่นโยบายของตะวันตกในเวลานี้แบบเดียวแบบเดิมเท่านั้นนะคะประเทศต่างๆที่สนใจนี่แหละค่ะสามารถเข้าร่วมกับรัสเซียได้นะคะเขาเองก็ยินดีที่จะ อ้าแขนรับนะคะประเทศที่เป็นมหามิตรค่ะที่จะช่วยจัดระเบียบโลกใหม่ให้ดียิ่งขึ้นหลังจากนี้ล่ะค่ะ